Night cream ที่ช่วยเรื่องหน้าขาวลดฝ้า ต้องใส่อะไรบ้าง ส่วนประกอบแรกที่หาซื้อง่ายมากคือเรตินอล อันนี้มีตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึง หลักพันเลย ส่วนประกอบที่ 2 คืออาบูติน อันนี้ปลอดภัยนะครับ คนส่วนใหญ่ใช้แล้วไม่ค่อยมีใครแพ้น้อย น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ลดเม็ดสีผิวได้ดี ประกอบที่ 3 คือไฮยานะครับ หรือที่เราเรียกว่า hyaluronic acid ตัวนี้จะช่วยอุ้มน้ำที่ผิวและทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้น สุดท้ายที่ควรมีคือไนอาซินามายตัวนี้จะช่วยให้ เม็ดสีผิวเนี่ยบนใบหน้าเนี่ยดูขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูสว่างขึ้น หลังใช้ ส่วน night cream ที่ผมใช้อยู่ไม่มีเรตินอลนะครับ เนื่องจากผมเป็นคนที่หน้าไวต่อแดดอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้เรตินอลบิกเนี่ยผมมีสิทธิ์ที่จะทำให้หน้าผมเนี่ยเกิดฝ้ากระได้ง่าย โดยอันนี้เฉพาะผมเองนะ ดังนั้นสูตร night cream ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะไม่ผสมเรตินอลแต่มีส่วนผสม 2 3 4 ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ใครอยากดูตัวอย่างก็ ถามหลังไมค์นะครับ